เฉยๆการทิ้งระเบิดอาวุธนิวเคลียร์ไม่มี เพราะว่ากูเป็นคณะกรรมการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ กูเซ็นอนุมัติไว้เรียบร้อยแล้วมาร์คซักเคอร์เบิร์ก มึงดูลายเซ็นกูก่อนเด้งอัตโนมัติ มึงอย่างงี่เง่า มึงเล่นกับใคร มึงเล่นกับใคร ประเทศไทยเพิ่มศูนย์เข้าไปอีกตัวหนึ่ง อย่ามั่วนะครับ นี่คือคำประกาศ จากผู้ได้ชีวิตพวกเองมานะ ก็แล้วแต่มึงนะมาร์คซักเคอร์เบิร์ก กูไม่ได้สนใจนะ ขนาดกูโทรนี่ มันยังโทรออกได้เลยนะภาษาอะไร ถ้ามึงโทรไปบางบึ้มล่ะ ฮะ อย่ามั่วมาร์คซักเคอร์เบิร์กอย่าขยับ มึงอย่ามั่วมึงเล่นกับใคร กูเช่าเสาสัญญาณอยู่นะ น็อต ขัน ตีนการสื่อสารตัวเดียวนะ มึงเก่งระบบดาวเทียมไหมมาร์คซักเคอร์เบิร์กมึงได้เรียนไหมมาร์คซักเคอร์เบิร์ก มึงได้เรียนมาไหม มึงอย่าเก๋ากับกู กูคนไทย มึงคุยกับกูได้เวลากูนอนหลับ ภาษาอังกฤษภาษาไหนก็ได้ คนคนนี้เนี่ย มึงอย่ามั่วคนไทย อย่ามั่วนะกูบอกอะ อย่าขยับ ปลดเป็นปลดเข้าใจหรือเปล่าเหรียญกล้าหาญนะ อย่ามั่ว